สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกัน ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับผมหน้าเลื่อน5รอบนะครับผมปี 2530 นะครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ออกถัดจาก เหรียญรุ่นใต้ร่มเย็นถ้ารุ่นใต้ร่มเย็นที่ผมเคยนำมาให้ชมเนี่ยก็จะออกปี 2526 นะครับผมอันนี้ก็จะออกหลังใต้ร่มเย็นเนี่ย4ปี แล้วก็ถัดจากนี้ก็จะเป็นเลื่อนพัดยศที่ผมเคยนำมาให้ชมแล้วครับที่ออกปี 36 นะครับผม รุ่นนี้เขาก็จะเรียกว่ารุ่นหน้ารอบนะครับ หน้าเลื่อน5รอบนะครับผมปี 2530 ก็คือลักษณะตัวใบหน้านะครับทางด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนเสมารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นรูปทรงเสมานะครับด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับเต็มองค์นะครับผมมี รูปเหมือนช้างอยู่ทั้งสองข้างนะครับด้านบนศีรษะของท่านก็จะมีตัวอักษรนะครับระบุ5รอบนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็ระบุปีพ.ศ. 2530 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับ เหมือนเดิมนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับผมจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับเหรียญไม่บวมไม่อ้วนนะครับไม่อืดนะครับผมจุดที่นูนออกมาเนี่ยจะต้องเป็นเฉพาะ ตัวของพระอาจารย์ทิมรวมถึงหลวงปู่ทวดนะครับผม ส่องเข้าดูที่ใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมใบหน้าคมชัดนะครับผมเบ้าตาลึกทั้งสองข้างนะครับมีจุด มีเม็ดตาเป็นจุดไข่ปลากลมนูนทั้งสองข้างนะครับผมเปลือกตา นี่ครับเห็นไหมครับร่องแก้มลึกๆนะครับผมจมูกโด่งตั้งเป็นสันนะครับ แล้วก็ตัวเส้นหน้าผากเนี่ยจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับผม สังเกตตรงเปลือกตาเห็นไหมครับก็จะมีเส้นเปลือกตาเนี่ยที่เป็น2ชั้นนะครับ นะครับเป็นเส้นขีดเล็กๆนะครับผม นะครับจดจำใบหน้าจดจำรูปแบบใบหน้าของท่านนะครับ เลื่อนลงมามีเส้นคอ2เส้นนะครับผมอยู่ในแนวเฉียงนะครับกระดูกไหปลาร้าลึกๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นริ้วเห็นไหมครับคล้ายๆกับริ้วของกล้ามเนื้อนะครับที่แกะให้เหมือนกล้ามเนื้อเห็นไหมครับรวมถึงมัดกล้ามนะครับ นะครับ ตัวริ้วจีวรรวมถึงริ้วประคตเนี่ยตั้งเป็นสันคมชัดเห็นไหมครับ เนี่ยปลายจะแหลมๆนะครับผมเนี่ยครับแล้วก็ตั้งเป็นสันขึ้นนะครับ แหลมคมแบบนี้นะครับปลายแหลมเห็นไหมครับประคต ริ้วจีวรที่บริเวณแขนเป็นริ้วชัดเจนนะครับผม นี่ครับลักษณะตัวของหลวงปู่นะครับ ด้านบนเหนือศีรษะมีตัวอักษรเป็นคำว่า5รอบนะครับผมเป็นเลข5ไทยนะครับแล้วก็รอบนะครับตัวอักษรก็จะเรียวแหลมนะครับผมตั้งเป็นสันเล็กน้อยนะครับ ด้านบนกรอบนะครับผมจะมีจุดไข่ปลาเรียงกัน4จุดนะครับผมกลมนูนนะครับแล้วก็มีอักขระบรรจุอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมไม่ตื้นไม่เบลอนะครับจุดไข่ปลารวมถึงตัวอักขระ นะครับ ลายกระหนกคมชัดนะครับ ด้านข้างบริเวณเข่าเนี่ยก็จะมีช้างนะครับผม นี่ ตัวอักษรหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับนี่ครับช้างอีกหนึ่งฝั่งนะครับก็จะมีเม็ดตากลมนูนเห็นไหมครับ นี่ ตัวลายกระหนกคมชัดนะครับมีความเรียวแหลมคมนะครับผม นี่ครับ เสมาหน้าเลื่อน5รอบปี30นะครับผมอันนี้จะเป็นทองแดงรมดำนะครับ นี่ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผมเห็นไหมครับตัวเหรียญเนี่ยก็จะเรียบไปแบบนี้ไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับ นี่ครับส่องเขาดูขอบๆเห็นไหมครับก็จะมีเส้นกระแสเหรียญเป็นเส้นขนแมวนะครับ เราตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับเส้นขนแมวสาดกระจายออกไปนะครับผม แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดตั้งขึ้นนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นะครับแล้วก็ตรงขอบๆที่เป็นตรงขยักนะครับเนี่ยเขาก็จะปิ้นตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับนะครับมีขี้ปิ้นนะครับผม นี่ แล้วก็เหนือศีรษะของพระอาจารย์ทิมนะครับจะมีเป็นเหมือนริ้ววงเดือนเห็นไหมครับโค้งแบบนี้นะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับใต้อักขระนะครับผมโค้งมนมาแบบนี้นะครับนี่เป็นริ้ววงเดือนมาโค้งมาแบบนี้นะครับทางเหนือศีรษะแล้วก็ตรงด้านใต้นะครับตรงพศเห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นริ้วมานะครับชนกับเลข2เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับริ้ววงเดือนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใบหน้าพระอาจารย์ทิมนะครับผมมีความคมชัดนะครับมีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับผมเป็นจุดไข่ปลากลมนูนนะครับผม เปลือกตาลึกๆนะครับผมเบ้าตาลึกๆมีเส้นข้างเม็ดตานะครับทั้งสองข้างนะครับ เส้นผมเป็นขีดๆนะครับผมทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ นี่ครับจดจำใบหน้านะครับริ้วจีวรลึกคมชัดนะครับ ตัวของพระอาจารย์ทิมเนี่ยก็จะมีมิตินูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผมเนี่ยทั้งตัวใบหน้าแล้วก็ลำตัวนะครับ นี่ครับ ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับผม ระบุปีพ.ศ. 2530 นะครับ แล้วก็เบสิกเหรียญพื้นฐานทั่วไปครับพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะครับ นี่สาดกระจายออกไปด้านข้างนะครับ นี่ครับคลิปปิ้นเกิดจากการตัดนะครับผม เส้นกระแสเหรียญยืดๆแบบนี้นะครับนี่ครับสาดกระจายออกมานะครับผม แล้วก็ขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะเป็นการตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมตัวลักษณะฟันตัดก็จะเป็นร่องเป็นบ้างนะครับสลับกันไปนะครับผม นี่ครับเป็นร่องเป็นขีดเป็นบ้างแบบนี้นะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับ เนี่ยบางทีถ้าเครื่องจักรเขา มีแรงปั๊มกระแทกแรงนะมันจะชอบมีปีๆตรงนี้ครับก็จะช่วยพิจารณาได้ง่ายนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับผมหน้าเลื่อน5รอบนะครับปี 2530 นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ